ตลาดเขายังไม่ปิดเลยดูสิ อันนี้น่าจะหกโมงกว่าได้แล้วนะ
อ๋อ เช้ายันดึก
เขาเปิดจนถึงดึกเลยเนาะ แปลกเนอะที่เกาหลีไม่มีซูเปอร์แบบที่เป็นแบรนด์เนมอ่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นซูเปอร์ท้องถิ่นแบบนี้กันหมดเลยเนาะ
นั่นสิ แบรนด์เนมก็เฉพาะในห้างอย่างเดียว
แล้วก็มีพวก convenience store พวกนั้นจะเป็นแบรนด์
คือจริงๆก็เหมือนกับไทยนะ แต่ไทยขาดจิ๊กซอว์ไปอย่างหนึ่ง ขาดซูเปอร์มาร์เก็ตท้องถิ่น ร้านสะดวกซื้อก็เยอะเหมือนกัน ซูเปอร์ก็อยู่แต่ในห้างเหมือนกัน แต่ไม่มีซูเปอร์ท้องถิ่นเลย
อันนี้สองพันสาม อันนี้สี่พัน อันนี้ห้าพัน อันนี้ก็น่ากินนะ ไปลองกินดูไหม อันนี้เหลือเจ็ดร้อย ทำไมมันสีดำไม่รู้อ่ะ แล้วก็มีอันนี้ที่น่าสนใจสีแดงดี <laughs> อันนี้ลดราคาด้วยนะ
สนใจ
เจ็ดพัน ทำไมมันสีดำไม่รู้นะ เขาใส่ซอสดำใช่ไหม
คงคงงั้น
มันน่าจะเป็นหมูมากกว่าเนื้อใช่ไหม
เออ ดูลักษณะอย่างเงี้ยหมู
แต่อันนี้เขาใส่ซอสแดงมันก็เลยสีแดงหรือเปล่า เอาเป็นว่าอันนี้มันลดราคา เหลือเจ็ดพัน
เออ ในรถก็เอา
<laughs> อันไหนลดเอาอันนั้น เมื่อวันก่อนซื้ออันนี้ไป นึกว่านมเปรี้ยว ไม่ใช่ เป็นนมถั่วเหลืองชนิดหวานและจาง สามพันสาม
สถานที่ที่เรามาวันนี้เนี่ย บังเอิญเราเห็นจากสถานีรถไฟฟ้าที่อยู่ใกล้บ้านเรา เขาทำป้ายรูปไว้ใหญ่โตเลย ไม่แน่ใจสะกดถูกเปล่า แก้มเฉิน Culture Village แต่ว่านะเขาควรจะเปลี่ยนชื่อเป็นแก้มเฉิน Lookout เราจะเข้าใจมากกว่า เพราะเราเห็นว่า Culture Village ซึ่งเราดูในรูปเนี่ย เขาพูดตั้งแต่แรกแล้วว่า เรางงว่ามัน Culture ยังไงหรอ เพราะอย่างในโซลเรายังไปฮานก Culture Village อันนั้นน่ะใช่ ที่หลังคาเป็นเหมือนนึกถึงหลังคาญี่ปุ่นก็ได้เออ
ในหนังเลย เหมือนในหนัง
เหมือนในหนังอะไรอย่างเงี้ย แต่นี้คือ culture ยังไงของเขาไม่รู้อ่ะ ก็เลยบอกว่า เออ งั้นเปลี่ยนชื่อเหอะ เปลี่ยนชื่อเป็น Lookout หรืออะไรแบบว่าจุดชมวิวหรืออะไรเงี้ย อันนี้จะเข้าใจมากกว่านะ
เขาอาจจะเคยมาดูงานประเทศไทยไง
เออ งั้นเราก็มี Culture Village เต็มไปหมดเลยอ่ะ ไปจังหวัดไหนเนี่ยตั้งชื่อเลย Culture Village ก็คือเข้าไปเจอแต่บ้านชาวบ้านเต็มไปหมด อันนั้นแหละ Culture หมดเลย
เออ
มีเป็นร้อยเลย เหมือนนึกถึงบูดาเปสต์อ่ะ เอารถที่คล้ายๆรถกระป๋องบ้านเราอ่ะ ที่วิ่งในกรุงเทพเนี่ย แปดบาทนั่นแหละ เอามาทำเป็นรถท่องเที่ยวนะ คนต้องเสียตังค์แพงๆไปขึ้นนะ แต่ของเรามีเต็มไปหมดเลย <laughs> ไม่ต้องไปไปขายแพงแบบเขา
ปกติกระเทียมที่นี่จะแพงนะ เออ มันก็แพงแหละเนี่ย อย่างอันเนี้ย เก้าพันเก้า หมื่นหนึ่ง แต่ก็ถือว่าถูก แล้วก็อันนี้ สามพันห้า ก็ถือว่าถูกกว่าที่อื่น ส่วนอันนี้ สองพันห้า น่าจะเป็นกระเทียมบดนะ
อืม
เราเอาบดหรือเอาไม่บด
อ่ะ
บด สองพันห้า อันนี้ก็ สองพันห้า แต่ดูอันนี้มันเยอะกว่านะ อันนี้ลดเหลือ พันห้า ละ เอาสาหร่ายสักอัน สองพันสอง อันนี้ไม่รู้เท่าไหร่นะ แต่ซื้อมาสองรอบแล้ว
อร่อยดี
อืม อร่อยดี
เหลือวันอีกตั้งเยอะ
กล่องละ สี่พัน ลดจาก ห้าพันห้า เหลือ สี่พัน ช็อกโกแลตนี้ก็ถูกนะ หนึ่งพัน ขนมปังกระเทียมนี้เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ
อ๋อ อันนี้คือปลอบขวัญใช่ไหม ก็เลย
อ่า อันนี้ก็ได้ ดูอันนี้มันก็ใหญ่กว่า แต่ไม่รู้ราคาดิอะดิ
ก็ถาม
เอาไปหมดเลยไม่รู้ราคา เลือกไม่ถูก
Can I check this how much?
ขอฟัง
Five thousand? อ๋อ
ขนมปังกระเทียมแปดพัน อันนี้แปดพัน อันนี้ห้าพัน สองหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบ แล้วก็ก็เอาบัตรมาจิ้มตรงนี้ คำสมิดา อยู่มาตั้งนานแล้ว เพิ่งจะพูดเป็นตอนแรกนึกว่าคำซูมิดะ ไม่ใช่ซูมิดะว่ะ คำสามิดะ วันนี้กินมันเทศ เปลือกสีแดง สาหร่าย ประกอบ หมูเกาหลี แล้วก็กิมจิ วันนี้กินเมนูประหลาด เพราะว่ากินของเหลือ มีปลา มีเนื้อ อันนี้แป้ง อันนี้ผัก อันนี้ขนมปังกระเทียม มันเทศ อันนี้เป็นซีเรียลอ่ะ แล้วก็ใส่กับวอลนัท
อืม
เดฟุกุ มีกล้วย มีแอปเปิ้ล เห็นไหม ครบหมู่
อืม
เป็นการทิ้งขยะที่ลุ้นที่สุดเท่าที่เคยพักมา คือตอนที่เข้ามาห้องนี้ครั้งแรกเนี่ย ไอ้ถุงเนี้ย ถุงใสๆเนี่ย มันก็อยู่ในถังนี้ ถังขยะนี้ ตามปกติที่มันควรจะเป็นใช่ไหม เป็นเป็นถุงขยะ ใครๆก็เข้าใจว่ามันคือถุงขยะใช่ไหม เขาก็ใส่เอาไว้ในถังนั้นเลยนะ อ่า เราก็ทิ้งขยะอะไรไปตามปกติ แล้วทีนี้ก็ถามเขาว่าจะต้องไปวางตรงไหนทิ้งยังไง อ่ะ เขาก็บอกไปวางหน้าบ้าน วันอาทิตย์ วันอังคาร วันพฤหัส เราก็ไปทิ้งตามวัน เวลาและเวลาที่เขาบอกด้วยนะ ไปทิ้งปุ๊บ ตื่นขึ้นมาตอนเช้า เอ้า ทำไมเขาไม่เก็บขยะอ่ะ แล้วแถมมีไอ้สติกเกอร์สีเหลืองแปะมาด้วย เราก็อ่านไม่ออกหรอก แล้วก็ ส่งไปให้เจ้าของดูว่ามันต้องทำยังไงอ่ะ เขาก็บอกว่าให้ไปซื้อไอ้ถุงที่มี label แบบนี้ที่เขียนว่า garbage bag มันต้องมี label อะไรพวกเนี้ยบอกด้วย เอ้า แล้วคุณให้ถุงนี้มาเพื่ออะไรอ่ะ แล้วก็ใส่ไว้ในถังให้ด้วยนะ เขาก็บอกว่าให้ไปซื้อที่ร้านสะดวกซื้อ เอามันดึกแล้วอ่ะ ก็ขี้เกียจเดินออกไปไง แล้วมันมีถุงอันนี้มา เราก็เลยเอาถุงใหญ่นี่ใส่ขยะใช่ไหม แล้วมันใส่ขยะไว้อยู่แล้วไง มันเยอะ จะเอามาใส่ถุงเล็กมันก็ไม่พอไง ถุงกระปิดเดียว มันก็เลย เอาอันเนี้ยติดพลาสเตอร์ <laughs> เอาสกอตเทปอันนี้แปะลงไป อ้าว ก็คุณบอกให้มันมี label ใช่ไหม นี่เราก็ติดเข้าไป ปุ๊บ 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 ดูซิว่าเขาจะเก็บไปไหม ของคนอื่นมี label แบบนี้ ของเราก็มี label แบบนี้ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาเก็บขยะไปหรือยัง ขยะมีไหม ไปหมดแล้ว ขยะไปหมดแล้ว ในที่สุดทริคของเราก็ใช้ได้ผล คือเอาถุงใสอันนี้เสร็จปุ๊บแล้วเอาไอ้ถุงเล็กๆมาแปะหน้าอีกทีนึง เขาก็เก็บไปด้วยว่ะ ถึงแล้วเป้าหมายสุดท้ายลอตเต้มอลล์
มันยังเปิดอยู่เปล่าทำไมไม่เห็นมีคนเลย
อันนี้ทำไมมันร้างจังวะ เขาเป็นเมืองซอมบี้กันไปหมดแล้วหรือไงเนี่ย ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงห้าสิบสองนาที ทำไมคนร้างเนี่ย
เป็นเด็กดีรีบกลับบ้านนอนวะ
อากาศก็กำลังดีนะ
เอาง่ายแค่บนรถไฟเนี่ยโซนเนี่ยถ้าช่วงเย็นๆเนี่ยมันจะแน่นจนกระทั่งเหมือนนึกถึงญี่ปุ่นที่คนล้นทะลักอะแต่ที่นี่ตอนช่วงเย็นก็คนก็แน่นขึ้นแต่มันมันยังไม่ได้แน่นมากอะคือเหมือนคนเขายังน้อยกว่า
ใครยังไม่เคยดู Train to Busan รีบไปดูนะ วงเล็บมันมีมาเป็นสิบปีแล้วไหม
<laughs> เฮ้ย
ถึงไหม
สองพันสิบหก
ก็เจ็ดปี
เจ็ดปีอันนี้ปีสองพันยี่สิบสาม
ดูสิ ร้างหมดเลยอ่ะ อุตส่าห์ตกแต่งซะสวยเลย ปกติคนเขามาเที่ยวเกาหลีช่วงไหนเนี่ย
อันนี้ปลายเดือนตุลา
หรือว่าจีนไม่มา เพราะแต่เราจะเดินไปถึงไหนเนี่ย เราจะกำลังหาลอตเต้มาร์ทมันจะอยู่ตรงไหนเนี่ย
อ่า นั่นแหละสิอันนี้เหมือน community mall <laughs> ที่ใหญ่มาก
ตรงนี้มันเป็นแบบพรีเมียมไง คนก็เลยน้อยหรือเปล่า ถ้าเราไปเป็นแบบ low cost อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเยอะ <laughs> มาจบกันที่ลอตเต้มาร์ทซื้อขนมซื้อของกิน อันนี้มาร์คหน้า เรดาร์ป้ายลดราคาของจีมันแบบว่าปี๊บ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 ขึ้นมาเลยอะดูดิ มันอยู่ตั้งไกลนะ ลดครึ่งราคาเนี่ย
โอ
จากสี่พันสองเหลือสองพันหนึ่งเขาบอกว่ามันเป็นเยลลี่ที่เอาไว้ใส่หน้าบิงชู
้ อืม แต่เราจะมากินเล่น
เอออันนี้ฟักทองแผ่น อันนี้ข้าวโพดแผ่น อันละพันหนึ่ง อันนี้เห็ดลดเหลือหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง อันนี้สองพันห้าเองว่ะ คงจะเป็นเส้นแบบคล้ายๆมาม่าเนอะ มันไม่ใช่เส้นแบบหนาๆนุ่มๆไง มันก็เลยถูก
อ๋อ
แต่อันนี้จะแพงกว่า เพราะเส้นมันใหญ่หนานุ่ม อันนี้สองพันห้า
อืม
อันนี้ห้าพัน ทาโกยากิสองพันสี่ เบอร์เกอร์ ลดเหลือหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
แล้วก็ไส้กรอกลดเหลือเหลือสี่พัน นี่ลดราคาเหลือสองพันเก้าเอาไปเลย
เออ แบบที่ชอบเลย
นี่อันนี้ก็นี่ก็ด้วยนี่ไง อันนี้ก็สองพันเก้า
เออ จาปาเรโนแอนปิก
<laughs> Pickle อันละสองพันสอง สามอันตกชิ้นละหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบก็เลยเอาสามอัน โห จะแบกไหวไหมเนี่ย วันนี้กินทาโกยากิ แล้วก็เนื้อเบอร์เกอร์ แล้วก็ขนมปังทอดไส้มีไข่แน่ๆแหละ นอกนั้นไม่รู้ อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นปูอัดเนี่ยดิสีแดงๆ วันนี้กินเส้นคล้ายๆวุ้นเส้น แต่เขาทำมาจากมันเทศที่มันเปลือกสีแดงๆ อันนี้เป็นเส้นข้าวโพด เห็ดออรินจิ แล้วก็สาหร่าย แล้วก็กระเทียมบด แล้วก็เบอร์เกอร์ ครึ่งเดียวพอมันแพง กิมจิ อันนี้หัวไชเท้าดองมั้ง เนี่ยเส้นแบบนี้คล้ายๆวุ้นเส้นทำมาจากมันเทศเปลือกสีแดงอย่างนี้ เส้นมันจะหนึบๆเหนียวๆเคี้ยวนาน แล้วก็สาหร่ายแบบนี้เป็นแห้งๆต้องเอามาต้มอีกทีหนึ่งแล้วก็ข้าวโพดมันเป็นเส้นแบบนี้แต่กินเปล่าๆไม่ได้อะมันแห้งเหนียวกัดไม่ค่อยเข้าก็เลยเอาไปต้มแล้วก็ข้างๆซองเนี้ยเขาเขียนเหมือนกับว่าให้เอาไปอบมั้งไปอบแล้วก็ไปเวฟก็เลยเอาไปต้มซะเลยขนมปังไส้
ก็น่าจะเป็นถั่วแดงอีกตามเคยนะ แต่มันดูแปลกดี
ลดเหลือ สามพันแปด
จาก สี่พันแปด อืม อืม เนื้อเนียนแล้วก็อร่อย ขนมปังก็นุ่ม พูดถึง World Expo เนี่ย ที่อื่นเขาอาจจะจัดกันแค่ปีเดียว แต่ปูซานเขาจัดเจ็ดปีเลย มาปีสองสามก็ยังเจอป้ายตั้งแต่ตอนนี้แล้ว แล้วก็ปีสามศูนย์เราก็จะกลับมาอีกรอบหนึ่ง
เขาเรียกว่ามันเป็นการสะกดจิตนะ
เมืองต้องเตรียมพร้อมเป็นเจ้าภาพ จะได้พัฒนาดีขึ้นดีขึ้น
เขาเรียกว่า soft power มันเป็นการสะกดจิต
โอ้
ตอนแรกๆอาจจะดูรำคาญ โอ๊ยตังไกลเนี่ย แต่พอเราเห็นเรื่อยๆเรื่อยๆ มีคนถ่ายรูปไปแชร์แชร์แชร์ มันเริ่มสร้างอารมณ์ แล้วก็สร้างความทรงจำ
อืม
อ๋อ ที่ไหนเหรอ ปูซาน ปูซาน ประเทศอะไรเหรอ อ๋อ เกาหลีใต้ ก็แชร์กันไปเรื่อยๆ เนี่ยแหละก็คือเขาเรียกว่า soft power <laughs> เขาฉลาดไง
อืม
เมื่อวันก่อนเราเดินตรงไปบีชเลยใช่ไหม วันนี้เราจะเลี้ยวเข้าซอยนี้ เพราะว่ามันมีของกินเยอะ มาดูอะนะ ไม่ได้มากิน <laughs> potato chip เหรอ สี่พัน สามพัน หมูปิ้ง สี่พัน แป้งทอด สองพันเองอะ
จี๊กับอ๊อฟเนี่ยจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าอ๊อฟเนี่ยยิ่งเห็นยิ่งหิวนะครับ ก็จะต้อง
<laughs>
แค่ดูแวบๆ แต่ของจี๊ยิ่งดูยิ่ง
อิ่ม
สูดได้เห็นได้อิ่ม เห็นแล้วก็เบือนหน้าหนีไป
ได้ ได้กินแบบประหยัดไง เนี่ยเราก็จะได้รู้ว่า อ๋อ มันมีหอย มีปลาหมึก มีปลา มีซาชิมิ อย่างนี้ไง
คนเรามันไม่เหมือนกัน
ราคาหมื่นห้า แล้วบอกราคาให้เพื่อนๆเห็น แล้วเพื่อนๆก็จะได้มากินแทนเรา
อืม อืมอืมดูแทนอ๊อฟด้วยแล้วกัน
แล้วก็มีปลาแห้ง มีสาหร่าย สาหร่ายห่อละห้าพันเองว่ะ ราคาอันนึงก็ประมาณสี่ห้าหกหมื่น ถุงเท้าคู่ละพันห้า
มี
น้ำสามพันห้าสี่พัน อุ๊ย ขนมช็อกโกหินสองพัน ประกอบสามพันห้า แล้วก็มะม่วงเยลลี่สามพัน เขาให้เราชิมอะไรเราก็ซื้ออันนั้นเลย
<laughs>
ซุปเปอร์มาร์เก็ต เราจะดูอะไรมากไม่ได้ วันนี้เราเดินสิบโล ตอนนี้บ่ายแล้ว เราต้องเดินแบบเร็วๆ ไม่งั้นเราจะเสียทรัพย์อีก นี่อะไรอ่ะ <laughs> เฮ้ย น่าสนว่ะ หนึ่งพันเองอ่ะ นี่อะไรอ่ะ
อืม เห็นนะดิ
อุ้ยแข็งแข็งอ่ะ อุ้ยดักแด้ ขนมดักแด้บ้า
ขาวๆมันก็ดิ เอาดักแด้มาทำ
เออ แต่วางใกล้ๆกันทำไมอ่ะ
เออ นั่นดิ เอาดักแด้มาเลี้ยงใกล้ๆขนม
ไหมมั่งขนมไหมหรือเปล่า
ขนมให้เอาใหม่จากตัวมันนั้น มันมาทำขนมเหรอ
เออ มันก็ถูกไปนะ แค่พันเดียวเอง
เออ
แต่ของกินเยอะดีจังเลยนะ เยอะกว่าโซลมากๆอ่ะ
โซเขาก็
ราคาถูกด้วย ตอนแรกอะจีคิดว่าเมืองเนี้ยมันจะคล้ายๆแบบภูเก็ตไง มันก็ต้องแบบแพงๆใช่ไหม แพงกว่าโซลอะไรอย่างเงี้ย เป็นเมืองท่องเที่ยว โอ้ยไม่แพงว่ะ อะไรเขียวๆไม่รู้เนาะ เก้าร้อย เอานี้ได้ไหม สองพันห้า น่ากินอ่ะ เฮ้ยนั่นมันสองชิ้น
อ้าว
มานั่งกินทุกอย่างเลยว่ะร้านเนี้ย ที่ปูซานมีร้านเบเกอรี่เยอะเนาะ
ห้าพันแปด
อันนี้พันห้า โอ้
หวานหวานเค็มเค็มนิดนึง
อร่อยมากเลย จีนี่นะ เป็นคนชอบกินอะไรที่มันกรอบๆอ่ะ แครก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 อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ออฟชอบกินอะไรนิ่มๆอ่ะ อร่อยดีว่ะ
เกิดความคิดขึ้นมาอย่างหนึ่งคือเวลาเราไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยนะนอกจากเมืองหลักแล้วเนี่ยเราต้องดูเมืองรองด้วยเพราะว่าเมืองหลักเนี่ยก็คือเมืองแรกสุดใช่ไหมแล้วบางทีมันพัฒนามานานแล้วบางทีแบบอาจจะเห็นความรกเลอะเทอะบ้างอะไรอย่างเงี้ยปารีสนี่ก็ใช่ใช่ไหมหรือที่นี่ก็อาโซลก็ใช่เพราะว่าสถานีรถไฟใต้ดินบางจุดดูเก่าแต่เนี่ยเมืองรองพัฒนาทีหลังไงฉะนั้นของเขาจะใหม่กว่าแล้วก็เขาจะมีสีสันมากกว่าแต่บางทีประเทศนั้นอาจจะไม่ได้มีดีแต่เมืองหลักแต่ว่ายังมีเมืองรองอีกเยอะที่ไปได้ไม่ได้มีแต่เมืองหลักของประเทศนั้นอย่างเดียว
ขามามาลงที่แฮวุนแด station แล้วก็เดินตรงมาที่ beach แล้วก็เดินเข้าตลาดมาซอยเนี้ย อันนี้คือ beach ใช่ป่ะ อันนี้คือตลาด แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ตรงนี้แหละ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินลัดเลาะไปที่ตรงนี้ วันนี้กินบะหมี่ หน้าตาข้างนอกเป็นแบบนี้ แกะออกมามีสองซอง ซองสีเขียวกับซองสีแดง ซองสีเขียวใส่ไปแล้วเป็นแบบนี้ ส่วนซองสีแดง น่าจะเผ็ดไหมฮะ นี่วิธีชิม อืม เผ็ด เผ็ดแซ่บมาก แล้วก็ใส่เนื้อ ชาบูชาบู ต้มออกมาแล้วได้หน้าตาแบบนี้ น่ากินมาก น่าจะเป็นเนื้อหมู
หมูแหละอืมหมูอร่อยมากเลย
น้ำอร่อยนะ
อืมรสชาติเจ้มจนทั้งความเผ็ดแล้วก็กลมกล่อมแล้วก็หวานนิดๆ
นี่น้ำอะไรอ่ะ ทำไมเป็นสีดำ แต่ทำไมน้ำเป็นสีขาวอ่ะ พันหนึ่งร้อย Black soybean Black soybean แต่ทำไมน้ำเป็นสีขาวอ่ะ
อ้าว ดำแต่เปลือกไงข้างในไม่ดำ
เอาอันนี้อันหนึ่ง สี่พันสาม เจอตลาดอีกแล้วอ่ะ ไปไหนก็เจอตลาดอ่ะ โจ๊ก
ดูหนมข้นเหรอ
ถั่วแดง ฟักทอง เนื้อ
ไปร้อยแปดสิบ
ต่อร้อยกรัม โอ้นี่อันนี้โสมปะเนี่ย กิโลละแปดพัน เราซื้อโสมกลับบ้านได้ปะวะ จริงๆเขาห้ามเอาของสดเข้าประเทศเนาะ พืชพันธุ์อะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่เจอก็อีกเรื่อง แต่ตามกฎแล้วก็คือไม่ได้ไง
อืม ตามกฎไม่ได้ แต่ว่าตอนเข้าผ่านช่องเขียวเขาก็ไม่เคยเรียกดูสักทีหนึ่งเลยนะ
มันแล้วแต่ว่าเราอยากจะเสี่ยงไหม ออฟหลงกลดารา
อันนี้ผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชาย
<laughs> สงกลใต้นี่
ถ้ามีบัตรก็คือแปดพันแปด ถ้าไม่มีบัตรก็ราคานี้
ห้าร้อยวอนก็สิบกว่าบาทเอง
แต่ไม่รู้ต้องมีบัตรอะไรหรือเปล่า อันนี้มันเขียนว่าหนึ่งบวกหนึ่งอะ ราคาห้าพันห้า ไม่รู้ว่ามันผสมกันได้ป่ะนะ เอาอันนี้กับอันนี้แล้วกัน
เขามีจอ present สินค้าเป็นนี่พูดภาษาจีนอยู่นะเนี่ย
อืม
เผื่อมีคนจีนมาซื้อไงจะได้รู้ว่าอะไรคืออะไรใช่ไหม
อืม ไอเดียดีมาก อันนี้โจ๊ก สี่พันห้า อันนี้ก็สี่พันห้า ทำไมมันถูกจังอ่ะ พันสาม เดลี่โยเกิร์ต อ้าว ไม่ใช่ยาคูเหรอ โยเกิร์ตมันต้องข้นๆไม่ใช่เหรอ
พีช
โอ้ย เคยกินหลายรอบแล้วพีชน่ะ อันนี้ไม่เคยกินเลย ราคาเท่ากัน กุ้งฝอย กุ้งฝุ่น
อะไร
สี่พัน กุ้งใหญ่ เก้าพันห้า อันนี้กุ้งฝุ่น เละเป็นฝุ่นเลย
น่าจะเอาไว้โรย
ตอนนี้ประมาณทุ่มกว่าๆ เขาลดราคาแล้วว่ะ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ จาก หมื่นสาม เหลือ หมื่นหนึ่งพันหกสิบ อันนี้ซาชิมิเหรอ หมื่นสาม เหลือ เจ็ดพันเจ็ด จาก หมื่นเจ็ด เหลือ หมื่นหนึ่ง
คุณจะเอาอะไรระหว่างเนื้อปลาเฉยๆ เก้าพันแปด กับเพียงแค่คุณเอาไปโปะข้าวลดลงไปเพียง เจ็ดพันเก้า
ก็คือ เก้าพันแปด กับ เจ็ดพันเก้า
เออ
ที่เราเห็นนูนๆเนี่ย คือเขาเอาพลาสติกอะ
อ๋อ
ทับทับไปก่อน เสร็จปุ๊บแล้วเขาเอาปลาวาง มันเลยดูพูน
อืม
แต่จริงๆแล้วอะข้างล่างมันเป็นพลาสติก
อืมแต่ดูยังไงก็ดูเยอะกว่าโปะข้าวนะ
ข้าวมันแพงนะ อันนี้ สามพันห้า
เดี๋ยวนะกล่องนี้แปลงร่างไปเป็นเส้น
เออ <chuckles>
มีรูปอยู่
อันนี้ สี่พันสอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ
ลดจากหมื่นเจ็ดพัน
เขากำลังยิงอยู่เลยค่ะ
หรือว่าจะมีมากกว่านั้น
ไม่มีแล้ว อันนี้ สี่พันห้า เอานี้ดีกว่า สี่พันห้าเนาะ เอแคร์ไอติม ห้าพัน
แต่เบาหวงเลยว่ะ
โอ้โห เบามาก เดินผ่านตลาดแถวบ้าน ของขายเยอะมาก เสื้อผ้าของใช้ในชีวิตประจำวัน มีกลองด้วยว่ะ
อืม
วันหลังๆอ่ะ วันท้ายๆก่อนจะกลับอ่ะ ค่อยมาเดินเจาะลึกทีหลัง เขาปิดถนนทำไมก็ไม่รู้แหละ สงสัยจะเป็นดาราเนี่ยมียกกล้องเต็มเลยอ่ะ เออ นี่ไงเป็นดาราแน่เลยอ่ะ เราเดินตามกองถ่ายเข้าไป ซาลาเปาทอด โดนัท
ห้าชิ้นสามพันออกชี้ราคา
ใช้บัตรได้ไหม ใช้บัตรไม่ได้ ใช้บัตรไม่ได้ คำสมิดา
ทำสมิธ